เลยนะคะ วันนี้อากาศจะ 30 องศาลุงเล็บบอกแพลนไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วล่ะว่าวันนี้อากาศมันจะร้อนเราจะไปนั่งเล่นกันที่ทะเลสาบมอกเกิล แล้วฮีก็เตรียมพร้อม <laughs> ก็ตกก็ตกลุงเล็บเราก็ไปกันสองคนนี่แหละค่ะ มีกันอยู่แค่นี้ เจอกันที่ทะเลสาบค่ะ แล้วมาพูดถึงการใช้ชีวิต ในสวีเดนของป้าเนาะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายค่ะ เพราะว่าลุงเล็บเขาเป็นคนเกษียณ มันก็เลยเป็นอะไรที่ง่ายๆ ยิ่งถ้าแก เกษียณแล้ว แกมีร่างกายที่สมบูรณ์นะคะ เราก็คงจะไม่ได้อยู่แต่ที่เดิมๆแบบนี้ เราคงจะไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ต่างอำเภอเมืองนั้นเมืองนี้นะคะ ก็หลายๆคนก็โชคดีกว่าป้านะคะ แต่บางคนก็ คือความโชคดีมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองได้รับบางคนก็บอกว่าทำไมถึงดักดานอยู่ มันก็มีเหตุผลของมันเอง เราก็พอใจที่จะอยู่ในตรงจุดนี้นะคะ ก็มีหลายๆ หลายๆหนุ่มหลายๆคนแก่ประมาณนี้ค่ะ มันก็ธรรมดานะเนาะ มันก็ต้องมีคนมากระแซะบ้างแหละ แต่เราก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ เพราะว่าเราพอใจตรงจุดนี้แล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าลุงเล็บเขาก็ฟรีสไตล์สำหรับเราอยากไปไหนก็ไปอะไรอย่างนี้ เพียงแต่ว่าเขาไปไหนกับเราที่ค่อนข้างที่จะไม่สะดวกเท่าไหร่นัก เขาก็ปล่อยเราไป แต่เราก็มีจิตสามัญสำนึกเองนะคะ ว่าเราจะปล่อยเขาไว้นาน กี่วันที่ถ้าเราจะไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อดคิดถึงเขาไม่ได้นะ คนแก่ที่นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะหัวโบราณหน่อยเขาก็ดูเราแหละ วันไหนนะมันจะทิ้งไปอะไรประมาณนี้เขาก็ดูกันนะคะ ว่าใครมันจะมาทนว่าเราก็ผู้หญิงไม่ใช่หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่เนาะเมื่อไรมันจะตีจากอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีก็ประวัติคนไทยมันก็มีหลายๆคนนะเนาะเรา ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะเป็นแต่ละคนความคิดแล้วก็มีความคิดที่แตกต่าง แล้วก็มีเหตุผลที่แตกต่าง แต่ละคนที่เขาทำ อะไรลงไปมันก็ต้องมีเหตุผลนะคะเนาะทุกคนมีเหตุผลในตัวเองเราไม่ก้าวก่ายกันนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจชีวิตของตัวเองได้ เราไม่สามารถก้าวก่ายใคร ทุกคนพอใจในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็ต้องยอมรับในผลแห่งการกระทำของเราเองด้วยนะคะป้าลุงก็พอใจในตรงจุดนี้คืออิ่มตัวแล้วก็อยากพักผ่อนแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าไปไหนไปไม่ได้ไกลแค่นั้นเองเพราะลุงเล็บไม่สามารถเดินเหินไกลได้ขนาดนั้นเราไม่มีรถกันนะคะ ก็สู้ๆนะคะสำหรับผู้หญิงไทยทุกคนที่อยู่ในสวีเดนแล้วมีอะไรที่ลำบากกว่าป้าลุงจะมีอีกไหม <laughs> คิดว่าคงไม่มีอะนะ <laughs> ไม่มีแน่ๆเลยเพราะป้าลุงก็อยู่กับลุงเล็บ2คนเพื่อนก็น้อยไม่ได้คบเยอะเพราะว่าตั้งใจที่จะเรียนภาษาให้มันแข็ง เพื่อที่จะมีหน้าที่การงานแล้วก็โฟกัสเรียนภาษาอยู่แล้วก็ทำงานทำเงินเที่ยวค่ะชีวิตเกษียณแค่นี้แหละค่ะ
Kom du för fan se vad jag tar.
ก็แค่คนเดินถนน ก็แค่คนธรรมดา ที่โดยสารวันเวลาผ่านมาพบเธอ เธอมีฝันสวยงาม ที่ตามหายังไม่เจอ ส่วนฉันมันคนเซ่อเซ่อเพ้อเพียงเท่านี้ แค่เห็น